ผมว่าทุกวันนี้สมาคมตั้งแต่ยุคที่แล้วมาแล้วเขาให้ความสำคัญในการสร้างโค้ชเยอะมาก
อืม
แต่เขาไม่ค่อยให้โค้ชอะไปได้ใช้วิชา
อืม
ถูกปะ
อืม
ถ้าอย่าง Youth League เนี้ยไปทำทีมมาแข่งกันเนี้ยเฮ้ยมันก็หนึ่งในสิ่งที่ถ่ายทอดวิชาได้นะ
อืม ประเมิน
แล้วคุณก็ให้เขามาเรียนอ่ะคุณให้เขาเรียน
อืมอืมครับ
C
อืม
คุณให้เขาเรียน G license ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งโค้ช academy ปัจจุบันมันต้องมีรับรองไงเจ
อืม
ใช่ครับใช่ครับพี่
ถูกไหมสโมสรโค้ช
อืม
academy ก็คุณให้เขามาเรียนอ่ะ
อืม
คุณก็ให้เขากลับไปใช้งานที่
อืม
ให้เขา academy เขารู้ว่าเออไปเรียนมาแล้วนะมันมีอาวุธให้ออกนะมีของให้ออกถูกไหม
อืม อืม อืม
เออผมว่ามันไปทุกภาคส่วนนะ
แล้วมันจะประเมินได้ถึงหลักสูตรการสอนโค้ชด้วย
เออ
อืม
คุณเอาโค้ชมาเรียนเป็นร้อยพันคนแล้วออกไปทำงานออกมาเล่นเหมือนกันหมดแต่มันผิดเนี่ย
อืม
แสดงว่าคุณต้องกลับไปดูระบบการสอนโค้ชที่มันล้มเหลว
อ่
สอนแบ
เออ
า
บนี้มันไปต่อไม่ได้
เห็นด้วย Thailand Way ใช่ไหม
ไม่ใช่ Thailand Way หมายถึงว่ามันยังไม่รู้
<laughs> เออเวอะไรไม่รู้อ่ะโอเค
ว่าดีหรือไม่ดีแ
อ่าอ่า
อืม
ต่ถ้ามันออกมาเนี่ย ไม่ต้องโกหกกันเลยครับมันมองออกว่าดีหรือไม่ดี
อ่า
มันมองออกว่าชนะเพราะอะไร
เออ
มันมีแบบแผนชัดเจนถูกต้องตามหลักสากลที่ไปต่อยอดได้หรือเปล่า
อ่า เออ
ดังนั้นถ้าโค้ชที่อบรม100 คนไปทำ100 คะแนนไม่ออกมาเหมือนกันหมดแล้วถูกกันหมด โป๊ะเชะ
อืม ผมชอบผมชอบ
เออ
แสงสว่างกับประเทศ
อ่า ผมชอบอันนี้นะเพราะว่ามันก็เหมือนที่เราพูด Japan Way Thailand Way แหละ
ครับ
ครับ
อันนี้มันคือจริงเพราะว่าโค้ชมันอบรมมาจากวิทยากรของสมาคม
คนเดียวกันเลย
เพราะฉะนั้นมันต้องมี
อืม
concept เหมือนกัน
อ่า
ว่าไอ้ C license คุณเรียนนี่1 2 3 4นะคุณต้องกลับไปสอนอย่างนั้นนะ
อืมอืม อืม
ถ้ามันเหมือนอย่างที่พี่ธงพูดอะ
อืม
เด็กมันก็ทั้งประเทศมันก็จะ
เหมือนกัน
องค์ความรู้ไปในทางเดียวกัน
ใช่ ถ้ามันออกมาดี เราก็โล่งแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีหยุด กลับมาล้างที่ระบบการฝึกสอนโค้ชใหม่
เออ
อืม
การระบบการฝึกสอนโค้ชแบบนี้มันไม่ได้เรื่องแน่ๆถ้ามันออกมาแล้วเป็นแบบนี้แต่ถ้ามันออกมาดีโอ้คุณสุดยอด
จริง อืม อืม อืม
ทำต่อ
อืม
เนี่ยมันประเมินได้จาก
อืม
Youth League
อืม
เออ
เพราะมันต้องเป็นเวทีให้โค้ชได้ลองในการใช้สิ่งที่เรียนมานะ
ครับ ครับ
ว่าไปสอนเด็กมาแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้เห็นด้วยนะพอพูดแล้วเออพอได้ประเด็นใหม่ว่ามันไม่ใช่แค่ให้เด็กมีเวทีอย่างเดียว
อืม โค้ชด้วย
เออใช่
มันประเมินหลักสูตรการฝึกสอน
อืม
อืม
คือเด็กเนี่ย1,000 คนมีวิธีเล่นแต่สอนผิดทั้ง1,000 คน
อืม
มัน ผิดองศาเดียวมันก็ทะลุโลกแล้ว
เออ
อืม
ฉะนั้นมันเป็นการประเมินในประเมินผู้ฝึกสอนด้วย
ครับ
ผู้ฝึกสอนเรียนรู้มาแบบไหน ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีถ้าดีเราก็โชคดีไป
อืม
อืม
ถ้าไม่ดีเราก็จะได้แก้ไข
เออ
อ่า
ไม่ใช่ปล่อยให้ถลำกันแบบนี้ไปคัดส่วนบุคคลน่ะมันมองไม่เห็นหรอกเข้าใจหมดถ้าเข้าใจพวกนี้หมดนะไม่เกิน5 คนได้นะ อิชิอิมานะอิชิอิจะทำงานง่ายกว่านี้
อืม
อนาคตโค้ชระดับโลกมาอ๋อโอเคใส่แท็กติกเลยไม่ต้องมาไล่แบบนี้เรื่อง reaction เรื่อง transition มันต้องรู้หมดแล้ว
อืม
มันต้องรู้หมดแล้วแล้วโค้ชมาหยิบจับโค้ชทีมชาติมีเวลา2 วัน 3 วันมันจะทำอะไรแก้เรื่องพวกนี้ก็แก้ไม่ได้
ครับ
มันแก้ไม่ได้แต่ถ้าทำแบบอัตโนมัติแบบสากลก็ทำมันก็ไปต่อไม่ถูกมันก็
อ่า
ยันกันไปยันกันมาดังนั้น Youth League โคตรสำคัญ